กราบแนบแทบโต๊ะกระการไม่โก Kori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมาสอนการปล้นธนาคารในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับ วันนี้เรามาแขกสุดพิเศษกับสองท่านเลยนะครับ นั่นก็คือริกหัวเหลี่ยมนะครับ แล้วก็น้องเพชรนะครับผมน้องใจเกเรนะ
เย่
วี
<chuckles> วี่ <chuckles>
เป็นไร อ้าว
ไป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 ปล้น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 
นอนดิ <chuckles>
ก่อนจะปล้นธนาคารนะครับ คุณจะต้องสร้างมาเฟียก่อนนะครับ นี่ตั้งกลุ่มมาเฟียก่อนเลย เอาชื่อเอาชื่ออะไรดี เอาชื่ออะไรดี ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยแก๊ง อีเอ
ไม่ได้อะพี่ครับ
เอาใส่ใส่ได้ไม่ได้ <laughs> ปุ้มปุ้ย
เอาปุ๊บไป
เออ โอเคคีเอะเลย อ่า เมื่อสร้างคุณแล้วคุณจะสามารถปล้นคนเดียวก็ได้ หรือจะชวนเพื่อนมาปล้นก็ได้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวชวนเพื่อนก่อน ลิกมา อีเพชรมา โอเค หลังจากจอยเสร็จก็ เอาเลย
รหัสหาเออ รหัสรหัส
เดี๋ยวเราไปหารหัสก่อนนะฮะ หารหัสก่อน เราจะหารหัสได้จาก
ในห้องนี้พี่
โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะอะไรวะ โต๊ะเคาน์เตอร์ของพนักงานนะ
พนักงาน
ตัวทำงานตัวทำงาน
โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงาน เออ ใช่ นี่ รหัสแปดหกเก้าเก้า เดี๋ยวพี่ใส่เอง แปดหกเก้าแปดหกรหัสมันจะอยู่ตรงนี้นะ
แปดหกเก้าเก้า
ไอ้เชี่ยนี่ นึกว่ายังไม่ได้กดเลย
ทำไมมันไม่เอาหนึ่งหกเก้า
ไม่เป็นไร มามาเราเราเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอนี้เดี๋ยวพี่แปะระเบิดเอง เดี๋ยวพี่แปะระเบิดเอง พี่เป็นตากล้อง
อ๋อได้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 เกือบเกือบแล้ว
เดี๋ยวพี่แปะระเบิดเอง มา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  แปะปุ๊บ ปุ๊บ ถอยถอยถอย ระเบิดมี damage ระเบิดมี damage
ลำ damage ความแหลกใช่ไหมพี่
แรง มันแรงไม่ใช่แหลก ปึ้ง
ระวังระวังเลเกอร์ด้วยพี่
ไปเลย
ไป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 
ไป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 แล้วก็หยิบของหยิบของหยิบของ
หยิบช้ามากอะพี่ของ
หยิบช้าชิบหายเลย
นั่นแหละ <chuckles>
เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด
เก็บได้แค่สองสามอันพี่เพราะว่าแก๊สมันมานี่มาแล้วแก๊สมาแล้ว
มาแล้วว่ะ อยู่นานไม่ได้นะ อยู่นานไม่ได้มีแก๊ส
แก๊สพิษ
แก๊สพิษด้วยเสียเลือดแล้วไปแล้ว
แก๊สพิษ พี่พี่ระวังเลเซอร์นะตอนวิ่ง
โอเค ไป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 กลับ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 จริงๆเราเราปล้นต่อได้นะแต่เพียงแค่ว่า เราเอาแค่นี้ก่อน
มีแก๊ส
<laughs> เพราะแก๊สมันมันแรงมากนะฮะโอเคหลังจากปล้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรอ cooldown นะครับผมรอ cooldown ประมาณสิบนาทีนะฮะอย่ากด reset หรือกดออกเกมนะครับไม่งั้นเงินที่คุณได้มามันจะหายไปทันทีเลยนะครับพร้อมกับเราจะติดสามดาวทันทีเลยนะครับติดโคตรเยอะเลยซึ่งในระหว่างรอ
แมว แมว
cooldown สิบนาทีนั้นคุณจะต้องหาที่หลบหลบหนีตำรวจให้ได้เลยนะครับโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมใครอยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคดูวิดีโอเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเด้อ
กดไลค์ซาบักกว
<chuckles> แบบ
<laughs>